เลยแตนเลย
เอา
เย้ย เออตรงนี้แหละ โอ้ ว้า แน่นอนแน่นอนแน่นอนจักบาทนี่
สองพันห้าหก
ปันนะ
สอง
สิบบาทครับ
สองพันห้าหกสิบ
รวมค่าส่ง
สองพันห้าหกสิบ ของอะไรนะ
กูมหาชัย
กูมหาชัย
กูมหาชัยเลย
จบใช่แล้วฮะ
ใช้ในสนามแข่งเท่านั้นตันมาถอดนี้ให้หน่อยเร็ว
ไม่ต้องถอดแล้วนะ
เอาแล้วใส่ยังไงอะ
มันมันใส่อันนี้กับอันนี้เลยนะ
ไหนเราเอามาดูสิไหนเราเอามาดู
ลืมเอานั้นมาไหม
ลืมเอา
เอา
ลืมเอาไอ้น็อตตรงเนี้ยมา
น็อตอีกตัวหนึ่งมา
น็อตเบอร์อะไร
แต่ว่าเอาแต่อันนี้มา ไม่รู้ครับ มันเป็นตัวเมีย
มาถึงร้านเพิ่งคิดได้
มั่ว เออมาถึงร้านเพิ่งคิดได้
นี่ อ่าก็ใส่แต่ตัวนี้ไปใช่ไหม
ใช่
ไหน
ใช่ครับ
เฮ้ย แบบนี้เลยเหรอเด็กๆอ่ะไหนลองเทสดูดิ
ในรีวิวเป็นแบบนี้แหละ
นี่
ใช่
นี่นี่เลย
โอ้
เนี่ย
เออ
ได้อยู่
อืมแล้วตัวนี้มีน็อตไหมตัวล่างมีน็อตไหม
ลืมเอามา
ลืมอันอันเนี้ยเอามา
อืม
แต่แต่ลืมเอามานี่
หรือเอาไหนตัวไหนมา
ผมว่าจะเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นน็อตตัวข้างล่าง น่าจะใช่ตัวข้างล่างเนี่ยตัวข้างล่างแบบนี้ใช่ไหมผมก็เลยเอามาขันกับ
เจ้าใส่ยังไง
เอออะไร
ไหนลองใส่ดิเอาเอาเอาใส่ดิ เอา
ลืมเอาน็อตตัวนี้มานะเอาแต่
ไม่เป็นไรใส่ที่
ไม่เป็นไร
น็อตตัวเนี้ยมา
เราได้
เออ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 ได้
ใช่ไหม ต้องลอง
เราได้แหละหกเหลี่ยม
แต่ไม่มีตัวเมียเด็ก
เดี๋ยวหาตัวเมียให้
ตัวเมียไม่เป็นไร มันเป็นตัวเมีย
อยู่สระน้ำแถว
เออ
<laughs> จะได้มีสาวด้วยใช่ไหม
พาพี่ไปด้วย
เอออ่ะ
ไม่เป็นไรเกรงใจ
อืมเดี๋ยวใส่ข้างบนก่อนหนูหนูใส่ข้างบนก่อน
ถึงไหม
จะฮักงัดสปริงให้ด้วย
ถึงถึงถึง
เออ
อันนี้ไว้อย่างนี้แม่ง
สปริงท่อ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ท่อพักเท้า
มันอยู่
อืม
มันกำลังมา
โอ้สวยเลยว่ะ สองพันห้าร้อยเท่าไหร่นะ
หกสิบบาท
หกสิบบาท
หกสิบบาทเออ
อุ้ยตุ้ย
แน่นอนเว้ย
ร้อนนะร้อนนะ
ผมก็ระวังอย่างนี้
มาพี่ผ่านให้ดู
เออเดี๋ยวฮักเดี๋ยวฮักมือเหนียว อันนี้เบอร์อะไรบ้างเบอร์สิบสอง เบอร์สองก็ได้นะครับ เบอร์สิบสอง
พักเท้าก็ถอดแค่ข้างเดียว
ส่งมากำลังมา
อืม ข้างบนได้ยัง
อะไรครับ
อ้าวตานจับข้างในให้ด้วยจับให้น้องด้วย อืม เดี๋ยวจับตัวเมียกันลูก อ่า
เมื่อกี้แค่วอร์ม แล้วเดี๋ยวนะ
พอ ไปไปเทสเสียงข้างล่างดูแล้วข้างบ้านตัวนี้เดี๋ยวมันหนวกหู
ก่อนนะทางนู้นก่อนครับมาทางนู้นมันจับเลย
พี่ๆเขา เออเอา
รีบจังเนาะ
เออโอ้ ลาสนานี่
ใช่ครับ
หมุนขึ้นใช่ไหมวะ
หมุนลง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 
อ๋อ หมุนถูกแล้วนี่หว่า
อืม เออช่างในตำนาน
ข้างในตำนานไม่รู้ถูกถูกหรือผิด
อืม
เดี๋ยวจะเพิ่งหมุนออกหมดหมุนด้านบนก่อน เดี๋ยวมันจะหมุนยาก
ทำไปทำมาจนเก่งแล้วพวกเนี้ยแก๊งเพื่อนฉันอ่ะ
ผมไม่เคยทำให้แต่ไอ้นี่ทำให้
เออดีมากเราไม่ต้องทำเราออกคำสั่งอย่างเดียวเนาะ
ใช่
เป็นผู้บัญชาการเคยได้ยินปะ
ค่าแรงไม่ให้สมัครใจทำเอง
เออแม่ปรัชญาปรัชญาที่ดี
ส่ง ส่งทรมานเพื่อนนี่หว่า
รถคันนี้สะอาดตลอด
มันมีวันไหนที่ไม่สะอาด
รถรถรถแก๊งเพื่อนฉันนี่สะอาดตลอดนะสังเกตดูไม่ค่อยเปื้อนไม่ค่อยติดโคลนติดอะไรนะ
เมื่อวานนี่ฉีดน้ำเต็มกองเลย
อืม
เออผมได้ขันกองออกให้หน่อยจริง
เดี๋ยวเพิ่งงาน
อันนี้ของใครของน้า
เออเอออยู่นี่อะไรเองแต่ของใครอีกแล้วลูก
โอ้จะขโมยอีกว่ะ
สายหัวเนาะ
อะไรครับ
อ่า
ขโมยอย่างนี้
เนี่ย
คิดเลยบ่น่ะ
ได้ระดับตำนาน นี่มันมีมีสปริงอยู่แต่ว่ามันอะไร
อันนี้จะใส่ตรงไหน
นี่ครับมันนี่
เออ เขาดึงให้
เออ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  ช่างตาลในตำนาน
เอา โอ้ลั่นเลยนะทีนี้ระวังนะเด็กๆนะ
ระวังเลยขี่รถบ้านมา
เออระวัง เออ มาโรงเรียนก็ แอบๆนะ
ผมไม่ขี่มาโรงเรียนครับ
เอออย่าขี่มานะ
ขี่รถบ้านมา
อืม
เอารถตามมา
อืม
ตาม
ขี่รถซาเล้งมาใช่ไหม
ไม่ขี่รถ
เฮ้ย
แอล อี ดี สีน้ำเงิน
แอล อี ดี สีน้ำเงิน
ดึง
ตอนแรก
สวยงาม
โอ้ร้อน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 
เอา
ตอนแรกขอ
จับรถพี่หน่อยนะ
เอาเอาจับรถให้หน่อยเด็กๆจับรถให้หน่อยเร็ว
ไปงัดเลย
นั่นเอาฮึบเอาปล่อย
นะ
เออ
หน้าขันคอตรงนั้นได้หน่อยผมไม่ได้ขันแน่นครับ
พอตรงไหน พอพอ ขันคอให้หน่อยคอ
ขอโทษ
เอานะอันนี้มันจะไม่ละลายหรอนะ
ไม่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 มันมันแค่สับ
เพื่อนพ่อแม่
บอก
ขันคอให้หน่อย
ถ้าเพื่อนมันรู้เรื่อง
คอมันหลวมแล้ว <laughs> คอมันอ่อน
แน่นแล้วแน่นแล้ว
ได้ตานโยตาน
พอมัน กินสู้เพื่อนไม่ได้
ตานโยยอนมูล แต่ได้ก็โทรใหญ่
ก็แน่นอยู่แต่ว่ามันแน่นไม่แรงตอน
ยังไม่แดก
สู้เลยก็อีกนั่นไปเลย
แน่นไม่แรงก็คือแน่นไม่มากมันก็แน่นอยู่อะ
ท่อ
แน่นไม่มาก ท่อ พี วี ซี จากโรงงาน
ยังไม่ได้ล้างเลยนะเนี่ย
เออขนาดยังไม่ได้ล้างยังสวยขนาดนี้
ไม่จ้างจานบังหลิงไปกับมือหรอก
เอาไหนสตาร์ทอุดดูอย่าอย่าเร่งไปเร่งข้างบ้านหนู
ล้างเฉย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งใจเย็น
เออไม่รอเลย
ช่างตาลจัดการให้ มาลงมาข้างล่าง เออไม่รั่วแล้ว ไหนลงมาเบิ้ลข้างล่างดูหน่อยที่อยาก
ไว้กองไหน
เฮ้ยถูกยางหลังไว้ก่อน
มานี่สายสูบทางนี้หนูลงมา
ตัดไหมนะตัดไหม
มามาข้างล่างก่อนขอฟังเสียงหน่อยดิ ของดีราคาแพงอ่ะ
ตั้งทีใส่มังกรหน้าเบี้ยวหนอจำได้เลย
ใช่ไหมไม่น่าใช่น่าจะเป็นกับแผงด้วย
ไม่เป็นกับบางคนหน้า
ดูมันไม่ตรง
เออ
บางคนหน้าไอเนี่ย
คนหน้าของเทียม
เออของเทียมอ่ะดูไม่ตรงไหนนี่เลย
เอานะต้องเบิ้ลเองครับ
อ่าเดี๋ยวเบิ้ลเองใส่ขาตั้งดิ
เดี๋ยวจะเอาสีแดงมาใส่
เสียงเดินเตาโคตร
แดงมาก่อนขอเร็ว
สามขวดดี
ลงควันหัวหน้า
โอ้ไปแล้วงั้น
เอ้ยจะปล่อย
อ่ารีบสูบลมแล้ว
นี่ตั้งสิบบาท
เปิดยังเนี่ย
เปิดแล้ว
มั่วแล้ว
แล้วก็รีบไปพี่จ่าจะมาแล้ว
ถอดกุญแจได้เลย
ลูกบลูทูธนี่
เสียงเบิ้ลเมื่อกี้พี่จ่ามาแล้วเด็กๆ พี่จ่าพี่หมวดมาแล้วนะเว้ยเฮ้ย อ่า
มาแล้วหนูมาแล้ว
ผ่านมาแล้ว
มาจริง
รับลูกค้าที่ร้าน
อ่า
แค่นี้
เออ
ชีวิตแจ่มใส พอแล้ว
เออ อืม
ดูท่อมันโคตรโล่ง
เอาไปดูดิด้วย เอาไป
โอเค
อืม
ไปนี่ลอย
ลำพระมากมาย
หาอย่างไง
ค่าเรียนหา
ก็นี่ไงเด็กๆเอ้า
ไม่มันเอาขึ้นไม่ได้ เอา
แม่
ฉีดแอลกอฮอล์ป้องกันโควิด
เออฉีดแอลกอฮอล์ป้องกันโควิดฉีดมาฉีดมา
ยังไงวะ
โอ้พี่ด้านกูตาย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปให้ช่างตามบาทเอ็มร้อยคนเดียวกลับบ้าน
เออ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 เอาให้ช่างตาลเรียบร้อยสิบบาทแล้วเออ
อ่ะ
เออเอาไปเอาไปน้องเขาอุตส่าห์ให้
เดี๋ยววันหน้าให้สองบาทห้าสิบ
เออ
เดี๋ยวมาให้ทั้งทีน
เออเออ
บาท
เอาให้หมอนี่
เฮ้ยใส่กุญแจขึ้น
ตรงมันกำลังได้เฮ้ยแล้วมันกุญแจหลุดออกแล้ว
บรูดมาตรฐานอยู่ดึงออกโคตรยากเลย
โอ้เอานะลูก
เลยแตดเลย เย้ย